และนี่คือรถเข็นช้อปปิ้งขนาดเล็กนะครับที่ผมได้มาในราคาเพียงแค่ไม่ถึง300 บาทครับตรงนี้นะครับยังสามารถพับได้ด้วยนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลย อุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับก็จะมีตัวล้อมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยบางร้านเนี่ยอาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าร้านที่ผมซื้อเนี่ยเขาแถมมาให้เลยนะครับแบบนี้วิธีการประกอบการใช้งานก็ง่ายครับไม่ยุ่งยากประกอบเพียงแค่ไม่ถึง1นาทีเท่านั้น เขาก็จะมีชุดเกี่ยวถุงมาให้เราด้วยนะครับนี่เราสามารถเอาไปติดตรงตะกร้าได้เลยครับ น้ำหนักเบาครับใช้งานสะดวกนี่ฮะเดี๋ยวลองมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนี่คือวิธีการใช้งานนะครับเพื่อนๆเป็นวิธีการใช้งานที่ผิดนะครับเพราะถ้าทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะยิ่งเป็นภาระเข้าไปใหญ่นะครับวิธีการใช้งานที่ถูกเป็นแบบนี้ครับก็เอาสินค้าต่างๆเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยครับนี่แบบนี้แล้วก็เข็นได้เลยครับไม่ว่าจะเข็นด้านหน้าแบบนี้หรือว่าจะเข็นด้านหลังแบบนี้ก็สามารถทำได้แบบสะดวกมากๆเลยครับ จริงๆแล้วตะกร้าตัวนี้มีผลดีกับพ่อบ้านนะครับเพราะบางทีเนี่ยแม่บ้านจะได้ไม่ต้องมาเรียกพ่อบ้านให้ไปช่วยถือแบบโอ้โห 3-4 กิโลหรือบางทีเป็น10 กิโลได้เลยรับรองว่าพ่อบ้านเนี่ยสบายได้เลยครับหากมีตัวนี้ไว้ให้แม่บ้านนะครับ ตะกร้าตัวนี้มีประโยชน์นะครับใช้งานได้หลากหลายไม่ใช่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งซื้อของในตลาดนะแต่บางทีเนี่ยเราจะไปปิกนิกเนี่ยเราก็สามารถพกไปได้แบบสะดวกมากๆเลยนะเนี่ยพอมาถึงรถนะครับเราก็แค่เอาตัวถุงออกมาใส่ในรถเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยละพับตะกร้าเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็พร้อม ไปต่อได้เลยครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วสนใจนะครับสามารถกดลิงก์ตรงตะกร้าด้านล่างซ้ายมือของวิดีโอชุดนี้ได้เลยครับ